กลัวจะเพ้อ เมื่อได้เจอพระเอก ต้องดลใจให้เบ ก่อนเสกสรร บรรยาย กลัวสับสน เมื่อเจอคนมักง่ายพวกล่อเลาลวดลาย มีหลายหลายอารมณ์ ความรักนี่ ก็ควรมี ศักดิ์ศรีเหมาะสม เมื่อเจอชายต้องห้ามใจ ไฟชื่นชมอย่าไปลงความนิยม เขา ถล่มจมรักตาย พี่จ๋า
เพคะ
วันนี้ อากาศดีจังเลยเนอะ
นั่นน่ะสิเพคะหม่อมฉันน่ะรู้เงี้ยมาตั้งนานแล้วแหละ
ชาลาชาลาลบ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 ชาลา
ตายแล้ว
ตายแล้ว
มันจะฆ่าแล้ว ช่วยผมด้วยครับ
อะไรกันเนี่ย
เนี่ยอะไรเนี่ย
ผมสองคนหนี
นี่
คนกำลัง
หนีอะไรมา
ฮะ
จะฆ่าผมทั้งสองคนมาครับ
มีคน กำลังตามใช่
จริงอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วครับ
ครับตามทำร้าย
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ตายแล้ว
ผมมา
พี่พาเขาไปหลบข้างหลังก่อนนะ
ทำไง เดี๋ยวเอางี้พี่ไปหลบ
เดี๋ยวทางเนี้ยฉันจะจัดการเอง
ไปหลบตรงนี้แต่มึงนี่มานี่มานี่นี่มึงนอน
หาที่ซ่อนเท่านั้น
ตายแล้ว
นอนนี่นอนนี่นอนนี่ก่อนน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 อนเดี๋ยว
จะให้ผมซ่อนตรงนี้แล้วมันจะรอดพ้นเหรอครับคุณ
นี่
พ้นพ้นพ้น
คุณผู้หญิงใช่เดี๋ยวเขามาเขาก็เห็นผมมาที่
พ้น ก็พ้นดิพ้นก็พ้นดิโอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น
คุณจะทำไม
ตายแล้วหมดเลยห้องบรรทมของหญิง
โอเคโอเค
พังหมดแล้ว
อย่าดิ้นนะนอนเฉยๆนะนอนนะ ห้ามดิ้นนะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
องค์หญิงเรียบร้อยแล้วไหมคะโอ้ใจไม่ดีเลยดูสิเนี่ยมาที่ไหนเนี่ย
บุรุษแปลก เข้ามาในแผ่นดินได้ยังไง
เฮ้ย
องค์หญิง
พี่จ๋า
ทำนิ่งๆไว้นะเพคะอย่ากระตุกกระตาก
ไปไหนแล้ววะ ตามมาติดท้ายไปไหนเนี่ย ไปไหนแล้ว
หญิงกลัว
อย่าให้มีพิรุษนะเพคะ
พระบิดาจับได้
ไม่ได้เลย นั่นน่ะสิ
แก้วฟ้า
จับได้แล้วซวย
โอ้หญิงเห็นแวบๆไปไหนแล้วเนี่ย
เพคะ เพคะพระบิดา
โอ้ยมานานยังเพคะ
พระบิดาเพคะ
เจ้าเป็นอะไรทั้งคู่
เปล่าเพคะ ทรงตกใจเล็กน้อยที่พระบิดาเสด็จถึงห้องบรรทมของลูก
ถูกไหมคะ
พระบิดามีกิจอันใดกันหรือเพคะ
น่าสิเพคะ
ด้วยยามนี้ พ่อต้องการพบตัว ไอ้หนุ่มที่ชื่อว่าทารา
โมโหแทนเนี่ยโมโหแทน
มันหนีมาที่นี่ เจ้าเห็นบ้างหรือเปล่า
ลูก หญิง ลูกหญิงไม่เห็นเพคะ
ไม่เห็นเลยแบบเพคะ
มันจะไปไหนได้
มันจะไปหน่อยได้เนี่ย
เราตามมาติดๆเลยพระองค์ตรวจสอบดูให้ทั่ว
ตรวจสอบ
พระบิดา ทรงไม่เชื่อใจลูกหรือเพคะ
นั่นน่ะสิ
ไปแวบๆเนี่ย
ในเมื่อเจ้าบอกว่าไม่มีไม่เห็น ไม่เป็นอะไร
ไม่เจอพระเจ้าค่ะ
แต่เจ้าจงรู้ไว้ ไอ้ทารา มันคิดจะเอาชีวิตของพระราชบิดา
ไปดูที่ดวงหลังดวงหลัง ดวงหลัง
หากเจ้าพบตัว และปกปิด
เจอจะเอางาน
พ่อจะถือว่าเจ้านั้นอกตัญญู คิดช่วยศัตรู ผู้ที่จะเอาชีวิตพ่อ
หายไปไหนได้เนี่ย
เพคะพระบิดา แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ลูกได้ทูลไป มันเป็นความจริง ลูกไม่เคยพบบุรุษที่ชื่อทารา ไม่มีแม้แต่เงา ที่เข้ามาในห้องของลูกเพคะ
ในเมื่อเจ้าไม่เห็นไม่เป็นไร
ไม่มีก็ไปเถอะพะยะค่ะ
ระวังอันตรายด้วย
เพคะพระบิดา
ทูลเด็ด
เด็ดพะยะค่ะ ไปหายดีนะ
องค์หญิง โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
ออกมาได้แล้ว
เป็นยังไงบ้างพี่ เป็นยังไงบ้าง
มึงจะกล้าถามอีกเหรอ หลังกูเนี่ยจะมาคุณรู้ช่อง
เป็นอะไรล่ะ
ตายแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย
พระองค์มาทำไมอีกแล้วเพคะ
มีอะไรเดี๋ยวเพคะพระบิดา
นั่นน่ะสิ
ลืมบอกไป
ว่า
ดานประตูปิดหน้าต่างให้เรียบร้อย
เพคะ ปิดเลยปิดเลยเพคะลูกปิดเลย
ปิดเลย เอา
ถ้าผ่อนปูเนี่ยท้องพะโลงหลวงเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ผมจะไม่กลับ
เล่นกันให้ไวเหอะ
ไปสิไปสิ ไปที่มึงอ่ะ
เอา
ไป
ปิดประตูแล้วไม่เปิดออกไปได้ยังไง
เล่นให้ไว บ้านกูไกล
นี่พังประตูไปเลยเหรอ
ไป
ปิดเลยพี่ล็อกก่อน
ไปแล้วแหละ
พี่จ๋า
ไปแล้วใช่ไหม
จะรอดแล้วล่ะ
ไปแล้วใช่ไหมพี่
รู้สึกผิดยังไงก็ไม่รู้ โกหกพระบิดา
โอ๊ยมันไปอะไรมึงจะซ้ำ
ว่าพระองค์หญิงเลย
หนีตายมา
ขอจะขาด
จะมาตายเพราะมึงอีกแล้ว
พี่อรัญยิก
อะไรนะ
พี่อรัญยิก
เมื่อกี้เนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
ทำไม พวกมึงคนเดียวนะเนี่ย หัวกูจะขาดเนี่ย
นี่ผีบ้านผีเรือนเฮี้ยนขนาดนี้เลยเหรอ
บ้านผีเรือนที่ไหนเล่า
บ้าผีบ้านผีเรือนอะไรสวยขนาดนี้
ไม่ใช่ผีบ้านผีเรือน
แล้วอะไรอ่ะ
นางตานี
หนักกว่าอีก
ถามหน่อยออกมาจากต้นไหนจ๊ะ
ต้นตรงเนี้ยใกล้ๆเนี่ย ก็พูดไป
รอเล่นคุณผู้หญิง
ทำไมเหรอคุณผู้ชาย มองอะไร
อ๋อมีหน้าละ
มีอะไรผิดสังเกต
ทำไมพี่
เมื่อวานตามหาแทบแย่
ทำไม
อะไรอะ
โซ่คล้องคอมาหาเสียหาย
พี่อรัญยิก
ไปทางนู้น
คุณผู้หญิงอะไรฮะ
มาทางนี้
ทำไม
นี่ผู้หญิง
เอากับผู้หญิงนี่ไม่ใช่ผู้ชาย
ฉันไม่เคยเจอผู้หญิงที่ได้งามขนาดนี้เลยพี่ ช่วยฉันหน่อยสิ
อะไรนะ
ช่วยไปถามให้ที
ให้ฉันช่วย
เออ
ไม่ต้อง
ทำไม
ฉันไม่เคยช่วยใครนอกจากช่วยตัวเอง
ไม่ใช่ช่วยอย่างนั้น
ไม่หุงข้าวหุงปลากินเองอะไร
อ๋อ
คิดอะไรเนี่ย
พี่ไปถามให้ทีเขาเป็นลูกเต้าเหล่าใคร
คุณผู้หญิงครับ ทำไมไม่ถามเองแล้ว
ฉันไม่กล้าฉันไม่เคยคุยกับผู้หญิงอะสิ
อังจะเคลียร์ให้ คุณผู้หญิงครับ ต้องขอบคุณมากที่คุณช่วยเหลือผมไว้เมื่อสักครู่นี้ผมสองคนกับน้องชายวิ่งหนีศัตรูมา
จ้ะ เหรอ
ถ้าหากว่าไม่ได้คุณ
จ้ะ
คุณก็คงไม่ได้ผมอะ
ฮะ
เฮ้ย
อะไรนะ
พูดอะไรอ่ะ
ยังไงอะ
พูดใหม่สิ
ถ้าหากไม่ได้คุณช่วยเหลือผม
ถ้าหากเขาไม่ช่วยไว้
ใช่
ผมก็คงจะไม่มีชีวิตอยู่ขนาดนี้
อืม
อยากจะถามสักนิดนึง
ว่า
คุณชื่ออะไร
ใครนะ
คุณชื่ออะไร
สวย
ไม่ได้ถามว่าสวยหรือไม่สวยถามว่าคุณชื่ออะไร
สวย
ถามชื่อ
ก็สวย
ชื่ออะไรนะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวกูน่ะกูชื่อสวย
ไม่เอามุกนี้ไม่เลย <laughs> กูว่าไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ขำ
ไม่ขำอ่ะ
คุณชื่ออะไรครับ
แล้วมึงหัวเราะทำไม
ฉันเหรอ
ครับ
เดี๋ยวหัวขาดหรอก
สวย
อ่ะ
ไม่เกี่ยวนะ
ฉันชื่อแก้วฟ้า
แก้วฟ้า
ใช่
ชื่อคอกับน้องผมเลยครับ
ชื่ออะไร
ฟ้าแก้วตลอด
เออ
มึงก็ชื่อเดิมมาสิ
ผมฮะ คุณอยากจะรู้จักชื่อผมไหม
พี่ก็ออกไปคุยกับเขาหน่อยสิ
อยาก
ชื่ออะไรวะครูนะ
อรัญยิกไง
กูรู้แล้ว
อ้าวแล้วจะถามทำไมเนี่ย
อ๋ออารัญยิก อารัญยิก
คุณชื่อสวยใช่ไหมฮะ
ใช่
ผมอรัญยิก
อ๋อ
ผมทุกวันตีมีด
ไม่ใช่อรัญยิกที่ทำมีดอย่างนั้น
เกี่ยว
ชื่อของแกนะอรัญยิก
วันนี้จะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ๋อ คุณครับ
ครับ
ถามสักนิดหนึ่งฮะ
หลายนิดแล้วล่ะ
มีแฟนยัง
ถามมา ตั้งแต่เกิดมาท้องพ่อท้องแม่ ผัวยังไม่เคยตกถึงท้องเลย
นี่คุณกินผัวเลยครับ
ไม่ใช่ยังไม่เคยมีแฟน
ยังไม่เคยมีแฟน
ใช่
ถ้าคุณถอดโซ่ออกจากหูคุณอาจจะมีก็ได้นะครับ
จริงเหรออ่ะรีบถอดเลยกู
มีทันทีเลย
อยากมี
เอา
ไอ้บ้า
แกนี่
ห่วงโซ่ห่วงโซ่ คุณครับ
ทำไมอ่ะ
ผมเองก็ยังไม่มีแฟน
หลายครับแล้ว ยังเหรอ
ครับ
มารักกันมา
คุณก็พูดส่งเดช
อ้าว ทำไมเนี่ย
คุณก็มีแฟนฉันก็ไม่มีแฟนเรามาเป็นผัวเมียกันนะ
ตายแล้ว ทำไมใจง่ายแบบนั้นล่ะ
ไม่
พี่
เดี๋ยวจริงคำที่กูต้องพูดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนถ้าเขาพูดขนาดนี้เอาตังค์ไปเลย
ไปไหนอะ
ไปเปิดโรงแรมนอนกันทั้งสองคนเนี่ย
หน้าอย่างนี้ต้องโรงแรม
<laughs> ทำไมอ่ะ
กระเมาะข้างๆทางก็พอแล้ว
โอ้โหต่ำไปไหม
ถ้างั้น ขอร้องเพลงคู่คนตัวเอง
ได้
พี่จาก จอมควันไม่เห็นหน้าน้องวัน แสนจะเศร้าคิด เจ้าคิดถึงพี่หรือเปล่า
ว้าย
เมื่อคราวที่แรมล้างไกล
ไม่เคยคิดถึงใคร
โทษใจพี่อย่างห่วงบางอ่อน
รักก็ฟัง ใครใช้มาไหว้บอน
จะงองอนลำไป
นี่ยังห่วงใย
ไม่รักพี่ไม่มา
ใครไปเชิญเรานาแค่ช่างนำนาหรือสิ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
ไม่ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
อย่าอวดดี
จะอวดดี
อ้าว
ไม่อวดดี
จะอวดดี
เอาเดี๋ยว
ตายแล้วเดี๋ยวก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่
พี่อรัญยิก
โอ๊ย
เอา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ
เดี๋ยว
โอ๊ย
น็อกไปแล้วมึงนะดูสินะ
อะไร
น็อกไปแล้วมั้ง
หัวแตก
อะไรนะ
หัวแตก
แล้วมาตบกูทำไมเนี่ย
คือมึงล่ะหยอกภาษาบ้ามึงเหรอหยอกแสลงชะมึงหยอกประมาณเป็นเหรอ
ก็แค่ร้องเพลงถาม
ถามมึงถามดีก็ได้กูก็ตอบ
จริงหรือ
จริงสิ
แน่นะ
ไอ้แม่สิ
แม่ มันบอกว่าแม่สิมันด่าแม่
ไอ้แม่โอ๊ย
พอแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย
เอ๊ะ
แหม
โอ๊ยโอ๊ย
ถ้าอย่างงี้มึงก็
นี่แกซาดิสมากขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวเจอซาอุกูนะมึงจะหนาว
นานๆเจอกัน คือว่าพี่คงจะเคลียร์เขาไม่รู้เรื่องละ
เดี๋ยวผมจัดการเองดีกว่า
ไปเคลียร์เขาแล้ว
องค์หญิง
ลุกขึ้นมาจ้ะพี่
มันทรมานหม่อมฉัน โอ้ยไอ้บ้า
จริงหรือ
ไม่เกี่ยวกัน คนละเรื่องคนละเรื่องคนละ
ไม่เกี่ยวใช่ไหม
คนละเกี่ยว
แหมจะเล่นแบบโจ๊กเหรอ
คุณผู้หญิงมีชื่อว่าอะไรกันหรือครับ
ฉันชื่อว่าแก้วฟ้า
แก้วฟ้า ผมเองมีชื่อว่าทารา อยากจะถามว่าคุณมีความสำคัญอะไรในภายในแผ่นดินนี้เหรอครับ
ทำไมลิ้นต้องพันด้วย
ตื่นเต้นไม่เคยเจอผู้หญิงนะสิ
เคยเจอแต่ผู้ชายเนี่ย
ใช่แล้ว
ฉันแก้วฟ้า เป็นราชธิดา ขององค์กษัตริย์อมรเทพ
ใช่
ราชธิดาของอมรเทพอย่างนั้นเหรอ
ถูก
พี่ อะ ไม่ต้องกระซิบ ต้นสายปลายเหตุที่ฉันมาณแผ่นดินอมรินทร์นคร ก็เพื่อจะมาดูซิว่าพี่สาวของฉัน ยังมีชีวิตอยู่ดีหรือไม่ ดีเลย ในเมื่อ อมรเทพ คิด ที่จะเป็นอริราชศัตรูต่อแผ่นดินชัยนารายณ์ฉันมีวิธีแก้แค้นแล้ว
ยังไงวะ
เดี๋ยวฉันจะหลอกล่อแก้วฟ้า ให้หลงเชื่อใจในตัวฉัน และ ได้เสียเป็นเมียผัวกันและฉันก็จะทิ้งไป
นั่น
เจ็บใจไหมล่ะพี่
ถูกต้อง
องค์หญิงพูดสิไป
ความคิดเดียวกับฉัน ถ้าว่าฉันได้เสียไปเป็นผัว กับอีกฟ้าแก้ว ชื่ออะไรนะ
สวย
อีกสวยถ้าว่าฉันได้ไปเรียบร้อยแล้วมันทิ้งเราไปเราก็ท้อง
ใช่
เราต้องไปคลอดลูกทิ้งโรงพยาบาลสบายใจ
เอา พี่ท้องไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พี่ไม่มีมดลูก
แหมถ้าไม่มีเอ็กหา
นี่
แก้วฟ้า จะเป็นไปได้หรือเปล่าถ้าหากว่า ทาราอยากจะขอฝากหัวใจดวงน้อยๆไว้ให้แก้วฟ้าได้ดูแล
หัวใจดวงน้อยๆ
จะรังเกียจหรือเปล่าจ๊ะ
หัวใจดวงน้อยๆฉันว่ามันไม่น้อยแล้วมั้ง จะลองรับไปพิจารณาดูก็แล้วกัน
แม่หญิงที่มีเสน่ห์ทุ่มเทไม่เคยแน่งนายมอบรักมอบรักฝากใจ
มอบรักมอบรักฝากใจ
ไม่หนีไปไหนเชื่อใจพี่นะจ๊ะ รักเธอนะไม่หนีไปไหนเชื่อใจพี่นะจ๊ะ รักเธอนะ
พ่อคุณคนงาม มาทำสนิทสนม คืนเชื่อพระเอกตากลมมาใช้คารมเรียกลองอายเขา นะพี
อายทำไมค่นเยอะแยะ
เห็นทีก็คงป้องปัด
มาให้พี่กอดพี่ฟัดน้องอย่าได้ขาดใจ เลย
อายเขานะพี่เห็นทีก็คงป้องปัด
มาให้พี่กอดพี่ฟัดน้องอย่าได้ขาดใจ เลย ถ้าหากได้ควงไม่ดวงเจ้าพี่นี้จะเฝ้า คอยเอาใจ ไปไหนพี่ขอไปด้วยขึ้นเขาลงห้วยพี่ก็จะไป รักพี่ไม่มีแปรผัน
รักพี่ไม่มีแปรผัน
ขอรักแจ่มจันทร์ อย่างนี้ตลอดไป เรารักกันนะ
นะ บ้า
ถ้าหากรักจริงไม่ทิ้งกว้าง
คนเยอะแยะ
ขออยู่เคียงข้าง
หา
ไม่ห่างไก
ทำอะไร ไม้กุ้งอะ
จริงหรือเปล่า
ล
ไม่ล้ำ
หากแม้นไม่ยอมเป็นคู่เรื่องเจ้าชู้พี่เลิกได้ไหม
ใครเขาบอกมาเนี่ย
หัวใจมันเริ่มสับสน
หัวใจมันเริ่มสับสน
กลัวจะลงกล พอคนหลายใจ
ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า มาร่วมร้องรำทำหน้าที่รับรองพี่นี้ ไม่หนีไปไหน
จริงหรือเปล่า
หากแม้นไม่ยอมเคียงข้างจะไม่ขอห่างกันไกลรักพี่จึงมาออดอ้อน
รักพี่จึงมาออดอ้อน
พี่รักแน่นอนไม่เคยหลอกใคร
พระเอกลิเกหน้าตาซื่อๆชวนมากชอบดื้อแถมมือไว
ไวจริงหรือเปล่า
จริงสิ พอเบื่อก็ทิ้งก้อยเอาจะรู้ไม่เล่าอยู่บ้านไหน หัวใจก็ไม่มาหา ปล่อยมาลิสา น้ำตาตกใน
หยุดก่อน กูจำมึงได้ มึงไม่ทำอะไรแห่งเมืองอมรินทร์นคร มึงก็รู้ดี คนอื่นนอกเมือง ที่จะเข้ามาอมรินทร์นครเข้าได้ แต่ออกไม่ได้
ถ้าเป็นอย่างที่เจ้าพูด ก็ไม่เป็นไร นี่มันเขตแดนต่อแดน ถ้าเมืองท่านถือว่าข้ามาเหยียบเมืองท่านแล้วข้ามีความผิด จะตัดหัวขั้วแห้ง เราก็ยอม แต่ขออย่างเดียว คนที่จะเอาชีวิตเรา ก็คือองค์อมรเทพ เราต้องการเข้าเมืองอมรเทพ
ถ้ามึงอยากจะตาย กูก็จะหยิบยื่นความตายให้กับมึง
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
ถวายบังคมพะยะค่ะ
เจริญสุขเถิดทุกคน
ท่านขุนวังเวียงแก้ว ตอนนี้ได้ข่าวมั้งไหม หรือว่าพกาวลีลูกสาวของท่าน ส่งข่าวมาให้ทราบหรือยังว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรบ้าง
นับตั้งแต่พระกาวรี
แม่เป็นห่วงนะลูก
เดินทางสู่อมรินทร์นครนั้นเล่า กระหม่อมไม่เคยได้รู้ข่าวเลยแม้แต่น้อยนิดพระเจ้าค่ะ
ตายแล้ว
เอาเถิดเสด็จแม่พระทัยเย็นๆก่อน
ราเมศ
กระหม่อมธาดา ถวายบังคมทั้งสองพระองค์พระเจ้าค่ะ
เจ้าทารา
เจริญสุขเถอะ
เจริญสุขเถิด
ทาราลูกพ่อ เจ้าเดินทาง สู่อมรินทร์ เจอพระกาวรีพี่สาวเจ้าหรือไม่
ด้วยยามนี้ พี่ผกาวลียังมีชีวิตอยู่ แต่มีใจเอ็นเอียง ไปให้แผ่นดินอมรินทร์นครแล้วพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงเหรอนี่
โธ่
ทารา
ทารา
เจ้าจะใส่ร้ายพี่เจ้ามัง
พ่
พระกาวรีทำเช่นนั้นได้อย่างไร
อไม่ได้เห็นด้วยตา พ่อเชื่อคำของทาราเธอ ที่ทาราพูดมานั้นเป็นความจริงพ่อ
เอาเถิดทารา จะเป็นความจริงหรือไม่จริงข้าพเจ้ายังไม่ประจักษ์แก่ใจ แต่การที่เจ้ามีชีวิตรอดกลับมาในครั้งนี้ ข้าพเจ้าก็ดีใจซะยิ่งนัก
กระหม่อม ข้าอยากจะขอแนะนำให้พระองค์ท่านได้รู้จัก กับหญิงคนหนึ่งเธอเป็นคนรักของเก้ากระหม่อมธาราพุทธเจ้าค่ะ
เป็นคนรักของเจ้า
พุทธเจ้าค่ะ
พาเขามาขึ้นเฝ้าเราได้
อยู่ทางพาดซ้ายของพระองค์พุทธเจ้าค่ะ
หม่อมฉันแก้วฟ้า กราบฝ่าพระบาทเพคะ
แก้วฟ้า เจ้าทารา
พุทธเจ้าค่ะ
ตาของเจ้าเนี่ยช่างเฉียบแหลมคมซะยิ่งนัก
ไม่ผิดกับพ่อพุทธเจ้าค่ะ
ดูแม่นางช่างงดงาม
อนาคตสีสะพ้ายเหรอ
ใช่แล้วพ่อ
เขาเป็นใครมาจากไหน
เป็นคน แห่งแผ่นดินอมรินทร์นครพุทธเจ้าค่ะ
แห่งแผ่นดินอมรินทร์นคร คงจะเป็นสนม หรือว่าเป็นชาวบ้านธรรมดาใช่ไหม
หาไม่ได้เพคะ หม่อมฉันแก้วฟ้า เป็นราชธิดา แห่งองค์อมรเทพเพคะ
เป็นราชธิดา
เป็นราชธิดา
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
ทำไมหรือจะลูกแม่
ด้วยการนี้ ก้าวกระหม่อมเองราเมศ ฉุกคิดอะไรบางอย่าง ก้าวกระหม่อมจะขออนุญาตเสด็จแม่ ทำการสิ่งใดเสด็จแม่จะให้ก้าวกระหม่อมได้ไหมพระเจ้าค่ะ
ลูกของแม่ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็แล้วแต่ สำหรับแม่แล้ว แม่น่ะคิดว่าลูกทำถูกเสมอตามสบายเลยลูกสิ่งที่ใดที่ลูกทำ คงเห็นสมควรแล้วถึงได้ทำนะลูกนะ
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ เจ้าทารา
พระเจ้าค่ะพระองค์
ข้าพเจ้าอยากจะรู้นัก การที่เจ้าเป็นคนเมืองชัยนารายณ์ เป็นคนชัยนารายณ์ด้วยจิตและวิญญาณหรือไม่
ด้วยใจของเกล้ากระหม่อม พร้อมด้วยกายพร้อมที่จะตายให้กับชัยนารายณ์ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าฉะนั้นข้าพเจ้าจะถาม ว่าเจ้ารักเราเสมอไหน
เสมอเกล้าพระเจ้าค่ะ
และแม่สาวแก้วฟ้านี่ล่ะ
เสมอใจพระเจ้าค่ะ
ถ้าข้าต้องการสิ่งใด
เว้นไว้แต่ดาวกับเดือน ที่เกล้ากระหม่อมทาลานำมาถวายให้กับพระองค์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ
ถ้าว่าข้าพเจ้า จะขอต่อ ทารา สิ่งที่ข้าพเจ้าอยากได้ ก็คือแม่นางแก้วฟ้าผู้นี้
พระองค์ ที่พระองค์ทูลขอแก้วฟ้า จะให้ไปอยู่ในการดูแลของพระองค์ท่าน ด้วยความเมตตากรุณาของพระองค์ใช่หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
หามิได้ สิ่งที่ข้าพเจ้า จะขอแม่นางแก้วฟ้าผู้นี้ ข้าพเจ้าต้องการให้แม่นางแก้วฟ้าผู้นี้ ไปเป็นเครื่องราชบรรณาการ ต่อเมืองอมรินทร์นคร
พระองค์
อะไรกันเนี่ย
ด้วยการที่จะ นำตัวของแก้วฟ้าเป็นเครื่องราชบรรณาการ เกล้ากระหม่อมเห็นไม่ควรพระเจ้าค่ะ
จะไม่ควรได้ยังไง เจ้าไม่รู้เหรอ ว่าแก้วฟ้าผู้นี้เป็นลูกของศัตรู พ่อมันเลวยังไง ลูกมันก็ต้องเลวอย่างนั้นเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ข้าพเจ้าจะขอสั่ง ให้เจ้านำตัวหญิงผู้นี้ ไปเป็นเครื่องราชบรรณาการ แต่เครื่องราชบรรณาการชิ้นนี้เป็นชิ้นที่พิเศษ จะไปแบบธรรมดาคงไม่ได้ เพราะฉะนั้น ข้าจะขอสั่งให้เจ้า จงกรีดหน้าแม่นางผู้นี้ แล้วไปส่งระหว่างแดนต่อแดน เพื่อทำการท้าศึก
พระองค์ ลูกพ่อ
แก้วฟ้า